รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นัดพบคนดี มาในอีกลุคหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ดูแลตัวเองแล้วก็ปกป้องคนอื่นด้วยนะครับยังไง ประเทศไทยเราก็ยังคงเป็นประเทศที่ น่าท่องเที่ยวและมีอะไรดีๆนะครับวันนี้ เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งถือว่า เป็นบุคลากรที่ ต่อยอดพื้นฐานให้กับบุคคลที่มีการศึกษาพื้นฐาน มาก่อนนะครับไม่ว่าจะในระดับอุดมศึกษาหรือว่าสูงกว่านั้นขึ้นไป นะครับท่านเป็นผู้ที่ สอนคนมาแล้วนี่มีลูกศิษย์นับแสนคนเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับเป็นวิทยากร นอกจากระดับประเทศแล้วตอนนี้ กำลังก้าวสู่เป็นวิทยากรระดับ สากลนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์ชาญตระการศิลป์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ชาญ
ครับ
ออกทีวีแบบนี้บ่อยไหมครับ
อ๋อเป็นระยะครับ
เป็นระยะนะ
ใช่ครับ
ครับแต่ช่องห้านี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> อ่าน่าจะเป็นครั้งแรกครับ
ออกครั้งแรกนะโอเค
<laughs> ครับ
อาจารย์อาจารย์ชาญเป็นคนที่มีถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหน
ผมเกิดที่เชียงใหม่ครับพี่ครับ
คนเหนือนะ
ครับ
เติบโตที่นั่นเลยคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับ
ค้าขาย
ครับ
เป็นเจ้าของห้างพลาซ่าอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
เป็น เป็นร้านเล็กๆในตลาดครับ
เป็นร้านเล็กๆในตลาด
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้ว ตอนเรียนเราให้เครดิตหน่อยเนื่องจากอาจารย์ชาญเป็นนักวิชาการ
ครับ ครับผมนะครับ
แล้วก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายให้เครดิตแก่โรงเรียนหน่อยว่าอนุบาลถึงอุดมศึกษานี้ที่ไหน
ครับ ก่อนเริ่มนะครับ ผมเองเนี่ยต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ศาสนาครูบาอาจารย์ครับตั้งแต่ชัยโรจน์ โรงเรียนมงฟอร์ต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เอ ไอ ที มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับครูบาอาจารย์ครับที่สอนผมมานับครั้งนับคนไม่ถ้วนครับพี่ครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณททบห้า พร้อมกับรายการนัดพบคนดีที่อาจารย์ชาญครับได้มาสร้างสิ่งดีให้กับประเทศไทยครับ
อ่า อ่า อ๋อ นี่ถ้าถ้าห่มผ้านี่เป็นหลวงพ่อได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณ
<laughs> เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอาจารย์
ครับ
ก็ อ่าอาจารย์มีความตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยตอนเรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
อาจารย์ชาญอยากเป็นอะไร
ช่วงนั้นเองเนี่ยเราเองครับก็เป็นเด็กเรียนคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้
อ่า
อยากจะเติบโตเป็นนักธุรกิจ อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าต้องการอะไรช่วงนั้นครับ
อ่า อ๋อไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนครับ
มาจบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาอะไรฮะ
คอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
แล้วไปต่อที่ เอ ไอ ที นี่เข้ายากมากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเอ
ใช่ครับ
ไอ ที เนี่ย
ครับ
เอ ไอ ที สาขาอะไรฮะ
คอมพิวเตอร์อีกครับ
คอมพิวเตอร์
เป็นมนุษย์ไอทีครับ
อ๋อ
จากเด็กที่ขี้อายไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกในอดีตครับ
อ่า มันมีจุดไหนที่เป็นจุดบันดาลใจให้ตัดสินใจว่าเป็นเทรนเนอร์
ที่เขาบอกครับทุกข์มาธรรมะเกิด ปัญหามาปัญญาเกิด
อ่า
ผมเคยทำไอทีและปรากฏว่าเกิดเรื่องของวิกฤต
อ่า
เจ๊งครับขาดทุน
อ๋อขาย
ใช่ครับ เราก็เก่งมีความสามารถแต่ทำไมขาดทุน
อ่า
ก็เลยมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม และไปพบกับเทรนเนอร์ระดับโลกครับชีวิตก็เลยเปลี่ยน
อ่า อ่า อ๋อเมื่อไปเจอวิทยากรระดับโลกที่ว่าระดับโลกเนี่ยเป็นใครเป็นแอนโทนีโรบินเป็นโรเบิร์ตคิยาซากิเป็นเป็นใครครับ
ที่พูดมาใช่หมดเลยครับ <laughs> คือผมเองเนี่ยโชคดีที่หลังจากศึก
อ๋อใช่หมดเลย ครับ
ไปพบกับครูบาอาจารย์ระดับโลกครับ ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
T. Harv Eker Jack Canfield Brian Tracy Les Brown
อ่า อ่า
Tony Robbins ทำให้ผมเองบอก
ครับ
เฮ้ย นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมได้ครับ
ครับอ่าอาจารย์ไปเจอโค้ชระดับโลกเนี่ยหัวข้อของการอบรมตอนนั้นว่าอย่างไร
ทีแรกนะครับ ผมบอก เอ๊ะ คงไม่ใช่ของจริงมั้ง เราไปแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อ่า
สุดท้ายครับ เราได้เห็นผลลัพธ์ ก็เลยเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำตามที่คุณครูบอกมา
อ๋อ
ทำให้ชีวิตเปลี่ยนครับ
อ๋อมันเป็นมันเป็นหัวข้อหลักๆอะไรฮะ
เรื่องของการพัฒนาตัวเอง คุณดอนครับคงทราบนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เองเนี่ยมีสกุลเงินใหม่เกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์ ไม่ใช่เงินปอนด์นะครับ
อ่า
แต่เป็นสกุลเรื่องการเรียนรู้ครับ
อ๋อ
ถ้าใครมีความรู้ที่ถูกต้องชีวิตเขาดีขึ้นแน่นอนครับ
อ่ามีความรู้ที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ชีวิตดีขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ของอาจารย์ชาญนี่ที่มันโดนใจเลยเนี่ยคืออะไรที่เรียกว่าโอ้โหใช่เลย yes ฝรั่งจะชอบพูดว่า yes
ครับผม
นะ
ผมเองนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้ และเราไม่ใช่สอน แต่เราครับมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้คนครับ
อืม
เราได้เปลี่ยนทั้งกายใจสมอง ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านของชีวิต
อ่า ครับ ครับ
นี่คือจุดหลักเลยครับ
อ๋อแต่ว่าอาจารย์ชาญ เรียนกับโค้ชต่างประเทศนี่แพงมากนะ
แพงครับ
อาจารย์เคยเสียเงินสูงสุดเกี่ยวกับการเรียนรู้พวกนี้ไปอบรมแบบ
ถ้ารวมๆกันเป็นเลขเจ็ดหลักแน่นอนครับ
เจ็ดหลักนี้
ครับ ผมบินไปบินกลับกว่า สิบสาม ปีนะครับ และเดินทางมาแล้วกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกครับ
ไปเรียนรู้มา
ไปเรียนรู้มาครับ
เพื่อเอาวิชาความรู้นี้มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทย
ใช่ครับ
ถ่ายทอดความรู้ที่อาจารย์ไปเรียนสะสมมานี่กี่คนแล้วครับ
ตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น กว่าคนครับ
สองแสนห้าหมื่น กว่าคน
ใช่ครับ
ตลอดระยะเวลากี่ปีครับ
ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ทั้ง consult ส่วนตัว ทั้งในกลุ่มบริษัท
อ่า
ที่เป็นองค์กรชั้นนำของประเทศไทย
อ่า อ่า
ทั้งมหาลัยดังๆครับ
ครับพูดง่ายๆว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีหมดเป็นอ่าฆราวาส
ใช่ครับ
เป็นพระเป็นผู้นำศาสนาเป็นนักธุรกิจ
ตั้งแต่ นายสิบถึงพลเอกป สี่ถึงด็อกเตอร์
อ่า
ทั้งฆราวาสทั้งคนทั้งทุกศาสนาครับ
อ่า ครับได้สอน
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ สอนนี่ไม่ใช่สอนในนามส่วนตัวนะในนามของสถาบันวินเทอรี่
ใช่ครับ
เดี๋ยววินเทอรี่เป็นยังไงมีความเป็นมายังไงก่อนที่จะเป็นวินเทอรี่
เราเองเนี่ยเริ่มแรกคือเป็นทางด้าน ไอ ที นะครับ
อ่า อ๋อ
ผมเองเนี่ยได้ศึกษา เอ๊ะ นี่คือสิ่งที่เราครับได้เปลี่ยนแปลงความคิดโดยสิ้นเชิง สมัยก่อนครับ
ครับ
คุณดอนครับ นักธุรกิจทำธุรกิจเนี่ยต้องการอะไร
อ่า
กำไร
อ่า
ต้องการตัวเลขใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องการมีแต่ได้ครับ แต่ผมเองครับเปลี่ยนเราต้องเป็นผู้ให้
ครับ
ผมเลยเปลี่ยนเรื่องความคิด
อ่า อ่า
ให้อย่างเต็มที่ชีวิตเลยเปลี่ยน
ครับ
ทำให้เราเองเนี่ยสามารถนะครับที่จะสร้างสิ่งดีให้กับโลกใบนี้และสังคมไทยครับ
อืมนั่นก็คืออ๋อ Wintory Training Center นี่คือต่อเนื่องมาจาก อ่าธุรกิจขายคอมพิวเตอร์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับเราตั้งมาตอนนี้
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดปี
ใช่ครับ
อ่า ที่บอกว่าอาจารย์ชาญเนี่ย ดูแล้วนี่ก็คือชอบช่วยคน เพิ่มวิตามินสมองให้กับคนประมาณนั้น
ใช่ครับ
ขยายความเพิ่มเติมหน่อย
มีบางท่านครับช่วงนี้เนี่ยเขาตกงานจะฆ่าตัวตายครับคุณดอน
อ่า อ่า
ผมเองเนี่ยได้ไปให้ความรู้เขาให้กำลังใจให้แนวคิดที่ถูกต้องชีวิตเขาเปลี่ยน
ครับ อ่า อ่า
มันมีค่ามากกว่าเงิน มันเป็นความภูมิใจที่สร้างสิ่งดีให้กับเขาเหล่านั้นครับ
อ่า เพราะฉะนั้น ในจุดนี้เนี่ย แนวคิดในการจัดตั้งหลักสูตรต่างๆที่อาจารย์ชาญอบรมมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับมีสถาบันเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันเป็นสถาบันที่ใช่
ครับ
ใช่ไหม
เรารักในสิ่งนี้ครับ
อ่าตรงนี้อาจารย์ชาญขยายความหน่อยได้ไหมว่าสถาบันของอาจารย์ตรงนี้มันมีรายละเอียดที่จะช่วยให้คนเนี่ยได้เพิ่มเติมความรู้การศึกษายังไง นะครับจะต้องมาหาอาจารย์ชาญ หรือว่าจะต้องให้อาจารย์ไปหาเขาหรือมันยังมีวิธีอื่นยังไง
เป็นสิ่งที่เราครับต้องการจะให้ความรู้ทั้งกายใจสมอง เราเองครับจะจบตรีจบโทจบเอก หรือจบอะไรมาดีทั้งนั้นแต่ของเราครับจะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สอนตามมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
ครับ
พัฒนาแนวคิดให้เขาครับบรรลุสิ่งที่เขาอยากได้อย่างเต็มที่ครับ
อืม อ่า
ฝันที่เขาต้องการ
อืม
คุณดอนครับบางคนเนี่ยเขาอยากมีบ้านอยากมีรถอยากประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายครับ ฝันไม่เป็นจริง
อืม
นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายครับ
อ่า
เรามาเติมเต็มส่วนนี้ครับ
ครับ แต่ว่าเราคงจะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายจากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ราคาเหมือนกับที่เราที่ฝรั่งคิดจากเราใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
เราเน้นคือคุณค่าสูงแต่ราคาเข้าถึงได้ครับ
ครับ อ่า เท่าที่สังเกตเห็นคนมาเรียน
อืม
หลายคนตื่นเต้น
ครับ
มีความรู้สึกว่าบางคนผ่านปริญญาโทมาแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าหลักสูตรเก่าๆ หลักสูตรเดิมๆที่มีอยู่ ในมุมมองของอาจารย์ชาญนี้มันมันทันโลก กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันไม่ทันเสียแล้วเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้อาจารย์
การเรียนรู้เป็นสิ่งที่เราครับต้องทำต่อเนื่องตลอดชีวิต
อ่า
เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมีการอัปเดตอยู่ทุกวันทุกวินาทีครับ
อ่า
ทำให้เราเองเนี่ยไม่สามารถที่หยุดยั้งการเรียนรู้ได้
อ่า
ที่เราคุยกันนี้นะครับ เชื่อไหมครับ มีสิ่งเกิดขึ้นอีกมหาศาลที่เรายังตามไม่ทัน
อืม
ผมตอนนี้ครับเป็นทั้งอาจารย์และเป็นทั้งนักเรียน ผมยังต้องเรียนรู้อยู่ครับ
อ่า อ่า เป็นทั้งอาจารย์
เป็นทั้งนักเรียน
แล้วก็เป็นทั้งนักเรียน
ใช่ครับ ผมอ่านหนังสือท่องเน็ตและเรียนรู้ทั้งเมืองไทยและต่างชาติอย่างต่อเนื่องครับ
ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะอาจารย์
ตอนนี้ผมยังอยู่เตรียมอนุบาลหนึ่ง
<laughs> เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาที่อาจารย์ชาญนอกจากสอนให้เขารู้แล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเขามักจะเรียกโค้ชกันนะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวถามอาจารย์ชาญสักหน่อยเหมือนกันว่าโค้ชรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โค้ชเยอะมากเลยจนกระทั่งงุนงงสับสนไปหมดเลยทั้งในไลน์ในต่าง
ใช่ครับ <laughs> ครับ
นะครับ อาจารย์ชาญจะเป็นโค้ชในแนวขายของ หรือว่าโค้ชในแนวของสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งอะไรยังไงเดี๋ยวในช่วงเบรกที่สองเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า
ยินดีครับ
นะครับช่วงนี้พักก่อนครับท่านผู้ชม
เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาญ ตระการศิลป์เป็นเจ้าของสถาบัน Wintory Training Center อาจารย์ชาญสอนมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย เวทีครับ ถ้าเราเก่งมีความรู้แต่เรา present ไม่เป็น การงานเราไม่เติบโตลูกค้าไม่มาหาเรา ถ้าเราพูดเป็นเนี่ย เงินทองไหลมาเทมาโอกาสก้าวหน้ามีแน่นอนครับ ท่านคือคนต่อไปก้าวไปสู่ความสำเร็จในการพูด เป็นนักพูดมืออาชีพได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แอร์มาเวลเนี่ยคือหนึ่งละเป็นแอร์สัญชาติไทย
อ่า
เป็นแอร์ของคนไทยที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร
อ่า
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์ องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า
ธรรมชาติของผู้หญิงย่อมรักสวยรักงามเป็นธรรมดา อันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธจริงไหมคะ ยิ่งถ้าเริ่มเข้าสู่ช่วงผู้สูงวัย ยิ่งต้องดูแลทั้งสุขภาพภายในและภายนอก และทั้งหมดนี้คือความพยายามที่อยากสวยงามที่ดิฉันไว้วางใจในอดีตค่ะ ก็ได้งามอย่างภาพที่เห็น แต่นี่คือภาพปัจจุบันที่ดิฉันพบวิถีทางแห่งการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ร่วมกับโครงการส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคม ดิฉันมีความสุขมากค่ะ และยินดีให้คำปรึกษานะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับ วิทยากรที่ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าระดับประเทศแล้วกำลังเป็นวิทยากรระดับสากลที่ได้รับเชิญ ให้บรรยายในช่วงที่มี disruption แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นที่เราเรียกว่า transformation นี่แหละทำให้การเรียนการสอนต่างๆนั้นเรียนออนไลน์ จากลูกศิษย์ลูกหาแทนที่เป็นคนไทยอย่างเดียวก็กลายเป็นคนทั่วโลกนะครับ ก็คือท่านอาจารย์ชาญตระการศิลป์ซึ่งเมื่อตอนต้นนั้นเราก็ได้รู้ที่มาที่ไปแล้วว่าจริงๆท่านเป็นนักคอมพิวเตอร์ทำธุรกิจคอมพิวเตอร์ แปด ปีนะครับ พอธุรกิจเจ๊งก็เข้าหาธรรมะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ อย่ารอเจ๊งก่อนนะครับ แล้วหาธรรมะ ถ้ามีธรรมะไม่ว่าศาสนาไหนก่อน ธุรกิจก็อาจจะไม่เจ๊ง ส่วนใหญ่ก็ไม่เจ๊งนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าไม่มีธรรมะ ไม่มีอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะเกิดความโลภและไม่รู้จักพอนะครับ อาจารย์ชาญเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาคุยกันในเรื่องของปฏิบัติธรรมด้วย แต่ว่าเราค้างกันอยู่ที่คำว่าโค้ช
ครับ
นะครับ โค้ชเยอะ เดี๋ยวนี้ถ้าจะดูทางโซเชียลเนี่ย งงไปหมดเลย ตกลงว่าผู้ปกครองเห็นปั๊บลูกไม่ต้องเข้าโรงเรียนก็ได้เรียนกับโค้ชเพราะมันจะขายของดี
<laughs> ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วโค้ชแต่ละคนนี่ก็ออกมาประเภทแบบรวยทั้งนั้นนะครับ พูดง่ายพอเปิดมาในบางคนนี่เห็นเป็นร้อยร้อยครั้งเลย เห็นจนสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยกลับกลายเป็นคนต้องเชื่อเพราะถูกยัดเยียดให้เห็น
ครับ
เอ้า ตรงนี้ช่วยเสริมอะไรให้หน่อย
ครับ ผมเองนะครับ คิดว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่นะฮะ
อ่า
ผมไม่เคยเรียกตัวว่าโค้ช
อ่า
ผมชอบเป็นไทยๆครับเป็นครูเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
เพราะครูนี่คือแม่พิมพ์ของชาติอาจารย์ครับเป็นผู้ให้เนี่ย
อ่า
มันเป็นการให้ปัญญาบารมีครับ
อ่า ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเรียกว่าเป็นโค้ชชาญ
อ่า
ผมคืออาจารย์ชาญ คือคุณครูชาญครับ หรือจะเป็นนักเรียนชาญก็ได้ครับ
นักเรียนชาญนะ
<laughs> ใช่ครับ
อาจารย์ชาญบอกว่ายิ่งมีการสอนนักเรียนนักศึกษามากเท่าไหร่ ยิ่งยิ่งอาจารย์เนี่ยสอนบุคลากรของรัฐ สอนข้าราชการสอนบุคคลที่ผ่านการศึกษาระดับอุดมศึกษามาแล้วเนี่ย เราจะใช้จินตนาการของเราเองไม่เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันไม่ได้อ่านเยอะ
ใช่ครับ
เรียนเยอะเหมือนกันตรงนี้
ครับ
ครับ ช่วยเพิ่มเติมหน่อยครับ
ครับ ท่านที่ชมอยู่นะครับ อาจารย์ชาญเองเนี่ยขอชื่นชมท่านเองครับ เป็นบุคคลที่มีคุณค่าในประเทศไทย ผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านะครับ ความรู้ที่ผมเรียนมาเนี่ยสามารถช่วยคนไทย สามารถช่วยคนทั้งโลกได้ในทุกด้านของชีวิตครับ มันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขในการแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน นี่คือสิ่งที่อาจารย์ชาญมีความสุขในการทำครับ
ทราบว่าอาจารย์ชาญเนี่ยก่อนสอนนี่ต้องนั่งสมาธิก่อนทุกครั้งกี่ชั่วโมง
ทำให้เราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องสมาธินะครับ
อ่า
คุณดอนครับ ก่อนสอนเนี่ยอาจารย์ชาญจะให้นักเรียนนะครับ หลับตาให้ระลึกพระคุณพ่อแม่
อ่า
ศาสนาครูบาอาจารย์ทำต่อเนื่องกับ
อ่า
สองพันห้าร้อย เวที ไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
ก่อนจบผมมีการให้พรครับ <laughs> ให้เขาครับ
ครับ
ทำมาค้าขายดี มีความคิดถูกต้อง พบสิ่งดีต่อชีวิต นี่คือสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องครับ
อ่า อันนี้ก็คือคือเริ่มต้นนี่ต้องล้างจิตใจซะก่อน
ใช้ ใช้ใจเป็นตัวนำใช้สมาธิเป็นตัวนำ
อ่า เรียกว่าเปิดใจ
ครับ
เอาขยะเอาสิ่งที่มันรบกวนจิตใจนี่ออกเสียก่อนด้วยธรรมะ
บางคนร้องไห้ก่อนเริ่มเรียนครับ
ร้องไห้ก่อนเลยฮะ
ใช่ครับเขาขอบคุณเขาบอกไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเขาขอบขอบคุณครับ
เพราะเพราะว่าเขาสะสมความบาปไว้เยอะหรือว่าไงครับอาจารย์
<laughs> เขา สะสมเรื่องความเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
อ่า อ่า
ปัญหาครอบครัวเยอะมากนะครับบางคนเนี่ยถึงจะขั้นฆ่าตัวตาย
อ่า อ่า
มาเจออาจารย์ชาญปุ๊บเขาเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตายครับคุณดอน
อ่า
อาจารย์ดีใจมากเลยชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะฮะ
ดีใจนี่คือนึกไม่ถึงว่าเขาจะเชื่ออาจารย์ชาญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเองเนี่ยบุญเปิดส่งผลเขาเลยบอกอาจารย์ขาหนูไม่ฆ่าตัวตายตลอดชีวิตเขาสัญญาต่อหน้าห้องครับ
อ่า อ่า แล้วมีไหมที่สามีภรรยาที่เลิกกันแล้วแล้วมาอบรมกับอาจารย์ชาญแล้วกลับไปดีกัน
เยอะเลยครับ
เยอะเลยเหรอฮะ
เยอะเลยครับเพราะ
อ๋อ
เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างสถาบันครอบครัวครับ
อ่า อ่า จุดอะไรที่ทำให้เขากลับไป
เรื่องของแนวคิดที่เขาเคยคิดผิดพลาดต่อกัน
อ่า
เขาไม่คิดบวกเขาคิดในทางที่ไม่ถูกต้องครับ
อ่า
เราได้เปลี่ยนแปลง mindset โดยใช้ธรรมะเป็นตัวหลักในการสอนแต่นะครับเราไม่ใช่ธรรมะจ๋าไม่ต้องถือศีลแปดครับ
อ่า ก่อนมาเรียน
ไปไปเฮฮากันร้องเพลงกันสบายๆครับซึ่งเราเองเนี่ยจะเน้นเรื่องการใช้เสียงเพลงการเฮฮากัน
อ่า อ่า
การสร้างกิจกรรมกลุ่มร่วมกันครับ
อ่า
ไม่ใช่ไปปุ๊บนั่งจดนักเรียนผมอายุสิบแปดหมดเพราะมีการเปลี่ยน
อ่า
mindset เปลี่ยนแนวคิดตั้งแต่ก่อนเริ่มเรียนครับ
หกสิบก็ปรับให้เท่ากับสิบแปด
ลูกศิษย์เรามีตั้งแต่แปดขวบถึงแปดสิบครับ
แปดขวบถึงแปดสิบ
<laughs> ใช่ครับ
อ่า จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญว่าที่เป็นเหตุให้อาจารย์ชาญเนี่ยได้รับรางวัลบุคคลคุณธรรมดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับ ครับ
ภูมิใจยังไงบ้างในจุดนี้
อาจารย์ชาญครับขอเอาความภูมิใจนี้ให้กับคนไทยทั้งชาติคนไทยไม่แพ้ชาติในโลกคุณดอนครับ ฝรั่งมีของดี
อ่า
เอเชียมีของดีครับผมเอาดีจากตะวันออกกับตะวันตกมารวมกัน
อ่า ครับ
ใช้ธรรมะกับวิชาการสุดยอดระดับโลกมารวมกันมาสร้างเป็นหลักสูตรนี่คือสิ่งที่เราแตกต่างครับ
อ่า ครับ เรียกกันง่ายๆว่านักศึกษาของอาจารย์ชาญไม่ต้องไปเรียนระดับโลก
ครับ
เรียกว่ามาเจออาจารย์ชาญก็ได้สองอย่าง
ใช่ครับ
อาจารย์ชาญก็ดึงตรงนั้นมาแล้วก็มาคอมไบกันผสมผสานกัน
ถูกต้อง ทั้งธรรมะทั้งวิชาการระดับโลกมารวมกันครับ
ครับ ข้อความสำเร็จของนักศึกษาเหล่านั้นในช่วยเน้นย้ำอีกทีว่าเขาสำเร็จกันยังไงบ้าง
คุณดอนครับบางครั้งนะครับเขาเองเนี่ยถึงขั้นเป็นหนี้นอกระบบถึงขั้นต้องวิ่งไปกู้หนึ่งร้อยยี่สิบต่อวันนะฮะตอนนี้ครับ
กู้ร้อยละยี่สิบต่อวัน
ครับตอนนี้ครับเขามีรายได้เป็นหลัก สองแสน สามแสน ต่อเดือนเขาขอบคุณเขาส่งไลน์ส่งอีเมลมาขอบคุณอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่ผมดีใจที่น้องเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตทันทีหลังจากเรียนรู้ครับ
จากการแก้ไขปัญหาชีวิตโดยการวิ่งกู้หนี้ยืมสินดอกร้อยละยี่สิบ
ครับ
แต่ว่าชีวิตเปลี่ยน
ครับ
แล้วกลับมามีรายได้เป็นเดือนหนึ่งสองสามแสน
เป็นหลักแสน ใช่ครับ
อืม เป็นยังไง
เขามีความสุข เขาเองเนี่ยได้ใช้หลักการที่เราแบ่งปันแต่ย้ำนะครับไม่ใช่เรียนครั้งเดียวจะได้
อ่า
ต้องเรียนแล้วฝึกอย่างต่อเนื่องครับ
อ่า
ประมาณอย่างต่ำสักหกเดือนปีหนึ่งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ
เรียนกับอาจารย์ชาญหกเดือนเหรอฮะ
ครับคือถ้าเรียนครั้งเดียวจะเก่งเป็นไปไม่ได้ต้องอย่างน้อยต้องเรียนแล้วฝึกอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ ต้องเรียนต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
ครั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งได้ไหมฮะ <laughs> หกเดือนก็หกหมื่น
ครั้งหนึ่งนะครับผมอยากบอกผู้ชมครับ
อ่า
เมืองนอกเนี่ยราคาเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับของเราครับราคาเริ่มต้นที่หลักสิบไม่ถึงร้อยครับ
ครับ ครับ
จนถึงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วแต่วิชา
อ่า อาจารย์อาจารย์ชาญเนี่ยคิด เรียกว่าหลักร้อยบาทนี่นะ
ใช่ครับ
แสดงว่าชีวิตนี้พี่มีแต่ให้
คืออดีตนะครับ
ครับ
ผมทำธุรกิจเนี่ย ผมต้องได้กำไรต้องได้เงินตอนนี้ครับ
อ่า อ่า
ถึงจุดที่ผมจะคืนสู่สังคมเรามองเป็นผู้ให้ครับและให้อย่างใจจริงวันนี้ถ้าท่านชมอยู่นะครับถ้าใครอยากได้ทุนเรียนฟรีระดับโลก
อ๋อ อ่า
อาจารย์ชาญแจกฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นการเรียนออนไลน์ฟรีครับ
อ่า อาจารย์ชาญยังมีวิทยากรคนไทยที่สอนแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าสถาปนาตัวเองนี่เป็นโค้ชชั้นเยี่ยม คิดทีนึงเป็นแสนสองแสนสามแสน
เยอะเลยครับเยอะมากครับ
มีไหม ประเภทแบบคนไปเรียนนี่ก็ไปด้วยความตื่นเต้นแต่หลังจากนั้นเจ็บลึกนี่ไม่กล้าจะบอกใครอะไรเงี้ยเป็นไงอาจารย์
บางท่านนะครับมาเจอผมบอกอาจารย์ขาหนูเคยไปที่หนึ่งเนี่ยหนูจ่ายไปหลายแสนมาเจออาจารย์ชาญเนี่ยช้าไปหน่อย
อ่า อ่า
<laughs> เขาขอบคุณครับนี่คือสิ่งที่เราเจอเยอะมากครับ
ครับ อ่า
ส่งไลน์เฟซบุ๊กมาอย่างต่อเนื่อง
ก็เรียกว่า
ผมดีใจในการช่วยคนครับ
เรียกว่าหลังจากโฆษณาตัวเองเสร็จ แล้วก็อบรมลูกศิษย์แต่ผู้ที่สำเร็จคือตัวเองคือได้เงินเยอะ
ใช่ใช่
ลูกศิษย์เป็นหนี้เหมือนเดิม
ลูกเจ็บเจ็บตัวเสียเงินอีกนะครับ
อ่าเสียเงินอีก
ครับแต่ของเราเนี่ยทำไมลูกศิษย์ชอบคือมาปุ๊บเขาได้ความรู้และมีเพื่อนและได้เงินเพิ่มครับ
มันอันนี้สะท้อนสังคมหน่อยอาจารย์ชาญนะครับว่า
ครับ
จากคนที่เขาเรียกว่าฉวยโอกาสในขณะที่คนอื่นยังตามไม่ทันเนี่ย คิดกันหลายแสนมันก็แล้วแต่มูลค่าของใครนะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลหลายหมื่น นะครับตอนนี้ทำไมเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยลงมาเก้าสิบเจ็ดบาทบ้างเก้าสิบเก้าบาทบ้าง หรือว่าแนวนั้นมันไปไม่ได้แล้วคนรู้ทันแล้วหรือว่ายังไงอาจารย์
คืออย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมดูเองเนี่ย รายการนัดพบคนดี
อ่า
เราครับต้องเริ่มจากดีก่อน
อ่า
ดีเก่งสำเร็จแล้วความรวยจะตามมาเองอย่าเริ่มจากรวยก่อนครับต้องเป็นผู้ให้
ดีเก่งสำเร็จแล้วความรวยจะตามมา
และร่ำรวยครับ ใช่ครับอย่าเริ่มจากความโลภหรือเริ่มจากเงินก่อน
อ่า
ถ้าเริ่มจากเงินเนี่ยสุดท้ายตายทำงานเพื่องานจะได้เงินแต่ทำงานเพื่อเงินจะไม่ได้เงินครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยจะปรับเรื่องจิตใจเรื่องความดีเป็นหลัก
อ่า
ลูกศิษย์ผมบางคนบอกอาจารย์ขาหนูไม่มีเงินผมให้เรียนฟรีแบบจ่ายศูนย์บาทนะครับและถ้าเป็นนักบวชพระภิกษุสามเณรอาจารย์ชาญครับตั้งใจถวายความรู้ให้ฟรีทุกวิชาตลอดชีวิตครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลยครับ
อ่า ครับ อ๋อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ชาญเนี่ย เลยใช้ชีวิตแบบธรรมดาสมถะ
ครับ
เพราะอย่างลูกศิษย์ลูกหาสองแสนกว่าเนี่ยอาจารย์ชาญต้องเป็นระดับเศรษฐีแล้ว แต่ความจริงในวันนี้คือไขปริศนาเรียบร้อยแล้ว สรุปหลักสี่ข้อที่ทำให้อาจารย์ชาญประสบความสำเร็จ
สำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ชาญอยากฝากให้เพื่อนๆครับที่ชมทางบ้านเองเนี่ยนำไปใช้ ข้อแรกครับซื่อสัตย์ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ครับ
ถ้าเราครับอยากสำเร็จ หนึ่งบาทห้ามโกงใครต้องซื่อสัตย์จากใจจริงข้อสองครับขยัน
อ่า
โชคดีครับผมเป็นลูกหลานคนจีนเขาฝึกให้ผมครับขยันคุณแม่ผมเนี่ยท่านขยันมาตั้งแต่ผมเกิดผมจำภาพได้ครับคุณพ่อผมขยันมากเลยนะฮะข้อสามครับกตัญญูกตเวที
อ่า อ่า อ่า
ต่อพ่อแม่ศาสนาครูบาอาจารย์และผู้ที่มีพระคุณทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณดอนครับที่
อ่า ครับ ครับ
ได้ช่วยผมได้เป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดีมาโดยตลอดสุดท้ายครับต้องรักการเรียนรู้
อ่า อ่า
อย่าบอกฉันจบด็อกเตอร์ฉันเป็นน้ำล้นแก้วชีวิตพังครับเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตย้ำครับซื่อสัตย์ขยันกตัญญูและรักการเรียนรู้ครับ
อ่า ครับ ครับหนังสือของอาจารย์ชาญเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรทางปัญญาให้กับคนช่วยบอกหน่อยครับว่าหนังสืออาจารย์ชาญเนี่ย มีจุดอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิตในการเขียนหนังสือ Rich เอ็ม บี เอ เนี่ย หมายความว่ายังไงครับ
เล่มนี้นะครับเราถ่ายทอดจากใจ ไม่ใช่หนังสือมีไว้อ่าน อาจารย์ทำไมอ่ะแต่มีไว้ฝึกครับเรามีแบบให้ฝึกอย่างต่อเนื่องและเป็นเล่มแรกครับที่ราคาหลักร้อยกว่าบาท
ครับ
แต่มีทุนให้ หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
อาจารย์ชาญครับต้องชิงโชคไหมผมมีเป็นคูปองในเล่มครับแสดงว่านะครับสามารถได้ฟรีทุกคนและผมขอมอบให้กับคุณดอนไปที่เรื่องนะครับขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับหนังสือเนี่ย อ่าบางท่านเนี่ยมองหนังสือว่าถ้าหนังสือราคาหนึ่งร้อยบาท นะครับหรือว่ากี่บาทก็แล้วแต่นะครับอันนี้เล่มกี่บาทครับอาจารย์ชาญ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทครับตามปก
อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ผมก็เป็นคนสะสมหนังสือชอบหนังสือก็มีหนังสือเป็นพันเล่มเหมือนกัน นะครับแล้วก็ได้ข้อคิดว่า อย่ามองว่าหนังสือมีราคาสองร้อยนะครับหรือหนึ่งร้อยบาท เพราะถ้าเกิดว่าคนที่เขียนหนังสือสามารถสร้างมูลค่าขึ้นมาได้สิบล้านร้อยล้านนะครับ หนังสือนั้นก็มีมูลค่าร้อยล้านนะครับไม่ใช่มีมูลค่าร้อยบาท ของอาจารย์ชาญนี่เดินทางเรียนมาทั่วโลกหมดไปเป็นล้านนะฮะ
เลขเจ็ดหลักครับ
เลขเจ็ดหลักนี่ผมตัวเลขไม่ค่อยเก่งหลายแสน
ใช่ครับ เจ็ดหลักที่หลักล้านแล้วครับ
อาจารย์ชาญเนี่ยหมดเงินไปเรียนเดินทางมาทั่วโลกเป็นหลักล้าน แต่ว่าถ่ายทอดหลักล้านและประสบการณ์ของตัวเองลงในหนังสือเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับท่านผู้ชม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อยากให้คนไทยเนี่ยรักการอ่านนะครับอ่านไปเถอะครับหนังสืออะไรก็แล้วแต่ ในสื่อให้ปัญญาสร้างสรรค์ มันจะทำให้คนเราเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้อาจารย์ชาญครับ ขอบคุณมากๆเลยฟังมา
ครับ
อยากจะขอบคุณอะไรใครเป็นพิเศษครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับ ผมเองครับต้องขอชื่นชมท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ อาจารย์ชาเนี่ยมีความฝันในการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนไทยทั้งประเทศและทั้งโลก เราต้องการสร้างเทรนเนอร์ไทยให้โด่งดังไปทั่วโลกครับ
ครับ
ผมขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ศาสนาครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์กว่า สองแสนห้าหมื่น คน และท่านผู้ชมรายการทางบ้าน รวมทั้งททบห้า รายการนัดพบคนดี และพิธีกรคุณดอนสวรรค์นะครับ ที่อาจารย์ชาเนี่ยได้มีโอกาสสร้างสิ่งดีให้กับประเทศไทยและโลกใบนี้ ผมเองครับสัญญาที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนทั้งโลก ถ้าใครครับอยากสร้างเทรนเนอร์ไทยให้ไปเทรนเนอร์โลก ปั้นเทรนเนอร์ไทยไปเทรนเนอร์โลก อาจารย์ชาญยินดี เป็นสะพานเชื่อมให้ทุกคนครับได้สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ชาญท่านผู้ชมครับหมดเวลาพอดีก็มีโอกาสจะเชิญอาจารย์ชาญมาใหม่นะครับขอบคุณครับอาจารย์ชาญลาแล้วครับ
ด้วยยินดีครับผมครับ
ฝัน เดินอย่างมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา
สิ่งที่เรามีไว้เท่ากัน คือสิทธิ์จะฝัน และเว